สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลเกตนะคะ ที่อีซูซุคิงยนต์สาขาปากช่องค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเกตจะพาไปดู Space Cab บรรทุก สาม ตันนะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นตัว Space Cab นะคะ ตัว S เครื่อง สามพัน ราคาสีเทาคันนี้นะคะ อยู่ที่ หกแสนแปดหมื่น บาทนะคะ แล้วก็คันนี้จริงๆอ่ะลูกค้าใช้งานบรรทุกดอกดาวเรืองนะคะ ใช้งานประมาณ สาม ตัน เดี๋ยวเกตจะพาไปดูว่าสเปคลูกค้าเลือกคันนี้ใช้งานเลือกอะไรมาบ้างนะคะ นี่ก็จะเป็นด้านหน้าของรถโมเดลใหม่นะคะ นี่เป็นโมเดล สองพันยี่สิบสี่ ฝากระโปรงใหม่นะคะ กาจังหน้าใหม่ อันนี้ออกแบบใหม่เลย รังผึ้งข้างหน้านี้ก็ช่วยระบายความร้อนนะคะ โคมไฟหน้าตรงนี้ เป็นไฟฮาโลเจนธรรมดา อันนี้ไฟเลี้ยวย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ บล็อกข้างล่างอันนี้สำหรับใส่ไฟตัดหมอกสำหรับคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีเทานะคะ ตามเก็บมาจากช่อง YouTube เหมือนกัน แล้วก็คันหน้า เออล้อหน้านะคะ ลูกค้าน่ะเลือกเป็น แม็ก เอส เอส อาร์ สีน้ำตาลนะคะ อันนี้เป็นแม็กขอบ สิบแปด ตัวเดิมอาจจะเป็นกระทะขอบ สิบห้า นะคะ ลูกค้าเลือกยาง สอง สาม ห้า ห้าสิบ อันนี้เป็นแม็กขอบ สิบแปด ลูกค้าเลือกครอบดิสสีม่วงแล้วก็น็อตล้อสีม่วงนะคะ อันนี้สั่งสั่งเลย อยากได้แบบนี้อ่ะสั่งเซลเก็ตได้เลยนะคะ ไฟเลี้ยวของรุ่น Space Cab ตัว S นะคะ อยู่ที่ข้างข้างตัวรถแบบนี้นะคะ นี่ Space Cab นะคะ อันนี้เป็นเครื่อง สามพัน ลูกค้าใช้งานบรรทุกกับมองข้าง อันนี้ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือสั่งได้อยากได้แบบไหนสั่งได้เลย แล้วก็คอกอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นคอกผสมเลสนะคะ จากช่างบึ้งราชบุรี อันนี้ลูกค้าสั่งเป็นเมตรยี่สิบนะคะ เหมือนมีฝาแฝดเลยคันนี้ <laughs> ลูกค้าเลือกสเปคแบบนี้มาแล้วคันหนึ่งนะคะ แล้วก็ช่วงล่างด้านหลังอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นเป็นแม็กแม็กบรรทุกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของเลนโซ ข้างในเนี้ยลูกค้าน่ะให้ที่อู่พ่นสีม่วงมาด้วย แล้วก็ใส่น็อตล้อสีม่วงนะคะ มาพร้อมกับยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ทู นะคะ อันนี้ก็เป็นยางที่รองรับน้ำหนักบรรทุก ลูกค้าที่ใช้งานบรรทุกก็คือจะต้องเปลี่ยนเป็นยางตัวนี้นะคะ ส่วนยางตัวเดิมก็คือคืน ให้ที่อู่ไปนะคะ นี่เป็นข้อผสมเลสแข็งแรงนะคะ แล้วก็ด้านหลังลูกค้าใส่ กับกันชนท้ายไทเทมา อันนี้เพิ่มออปชั่นพิเศษนะคะ ลูกค้าอยากหล่อก็อ่ะจัดให้ แล้วก็ช่วงล่างนะคะ อันนี้ลูกค้าเสริมแหนบบรรทุกนะคะ อันนี้เป็น สิบหก มิล ลูกค้าใส่ฝั่งละ ห้า ตัว อันนี้ เอ่อคันนี้ลูกค้าบรรทุก สาม ตันเก็บไม่ได้เปลี่ยนเพลาให้นะคะ แต่ว่าจะต้องจดทะเบียนคอกกับแหนบให้ด้วย อันนี้ลงเล่มให้ถูกต้องนะคะ สำหรับลูกค้า <laughs> ที่ รถบรรทุกแบบนี้คือต้องเก็บต้องจดทะเบียนลงเล่มให้ใช้งานจะได้ถูกถูกต้องนะคะ ตามกฎหมายลูกลูกค้าจะได้ใช้งานแบบปลอดภัยสำหรับลูกค้าคันนี้บรรทุกดาวเรืองวิ่งไม่เกิน สาม ตัน เดี๋ยวเก็บพาภาย พาดูภายในนะคะของตัว Space Cab เครื่อง สามพัน จริงๆ อันนี้โมเดลตัวใหม่นะคะ สองพันยี่สิบสี่ ลูกค้าได้กุญแจรีโมทแล้วนะคะ อันนี้เป็นกุญแจรีโมทมีให้ สอง ดอก แล้วก็พวงมาลัยออกแบบใหม่นะคะ นี่มนๆหน่อย แล้วก็หน้าจอเป็นหน้าจอใหม่นะคะ หน้าจอ แปด นิ้ว หน้าจอ แปด นิ้วรองรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay มีออปชันใหม่ที่แบบสามารถบอกองศารถของเราได้เห็นไหมคะนี่ขึ้นเขาลงทางชันนี้เขาก็จะบอกไปที่หน้าจอด้วยเหมือนกันนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ หก สปีด แผงแอร์ยังเหมือนเดิมกับตัวโมเดล สองพันยี่สิบสาม นะคะ แล้วก็ตัวเรือนไมล์ที่ใหม่ก็คืออันนี้ได้ได้เรือนไมล์ใหม่นะคะ ขนาด เจ็ด นิ้วใหม่นะคะสำหรับโมเดล สองพันยี่สิบสี่ คันนี้ หกแสนแปดหมื่น บาทนะคะ รุ่นนี้มี สาม สี สีขาว สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีเทา สีขาวถูกกว่าสีบรอนซ์เงินกับสีเทาอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากได้รถสเปคบรรทุกแบบนี้นะคะ บรรทุก สาม ตัน บรรทุก สี่ ตัน บรรทุก ห้า ตัน สามารถทักมาขอข้อมูลกับเกดได้ จริงๆ คันนี้ลูกค้าน่ะมีมีรถตอนเดียวอยู่แล้วเป็นรถคอกบรรทุกนะคะ ก็คือสามารถใช้ใช้อาชีพที่ลูกค้านะขับรถคอก แล้วก็มายื่นกู้นะคะ ลูกค้าคนนี้ไม่ไม่มีเครดิตอะไรเลย ก็สามารถออกได้ แล้วก็มีสวนดาวเรือง ลงตรวจก็เจอดอกดาวเรืองเต็มสวนเลยนี่ก็สามารถเช่าซื้อได้นะคะ คันนี้ลูกค้าใช้เงินรับรถอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อย เก็บจดทะเบียนให้พร้อม มีประกันชั้นหนึ่งมีพรบให้นะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถบรรทุกแบบนี้สามารถเข้ามาขอข้อมูลกับเกดได้ ฝากเพจเกดด้วยนะคะ อีซูซุปากช่องเซลเกตค่ะ โทร ศูนย์ เก้า สี่ หก เก้า สาม เก้า แปด เจ็ด แปด เบอร์โทรแอดไลน์ได้นะคะ ลูกค้าเข้ามาสอบถามข้อมูลเกดทางไลน์ก่อนได้สำหรับวันนี้นะคะ มืดแล้วเดี๋ยวต้องกลับบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ